สวัสดีครับ ชมข่าวในพระราชสำนักวันเสาร์ที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2566 สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงหารือความร่วมมือและทอดพระเนตรการดำเนินงานของศูนย์การแพทย์ฮาดาซาสนครเยรูซาเล็ม รัฐอิสราเอล เพื่อทรงนำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาประยุกต์ใช้ในการดูแลรักษาประชาชนที่เจ็บป่วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 14 นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของรัฐอิสราเอล ซึ่งช้ากว่าเวลาในประเทศไทย 5 ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังศูนย์การแพทย์ฮาดาซาสนครเยรูซาเล็ม รัฐอิสราเอล โดยมีนางสาวดาไลอิซิก ประธานคณะกรรมการศูนย์การแพทย์ฮาดาซาส ศาสตราจารย์โยรัมไวส์ อธิการบดีศูนย์การแพทย์ฮาดาซาสและคณะผู้บริหารเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นเสด็จไปยังห้องประชุม ซึ่งผู้บริหารศูนย์การแพทย์ฮาดาซาสกล่าวถวายการต้อนรับในการเสด็จเยือนศูนย์การแพทย์ฮาดาซาสอย่างสมพระเกียรติ และรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จมาทอดพระเนตรการดำเนินงานของศูนย์การแพทย์ฮาดาซาสอีกครั้งหนึ่ง โดยเคยทรงมีความร่วมมืออย่างเป็นทางการมาแล้ว ครั้งล่าสุดเสด็จมาทอดพระเนตรการดำเนินงานของศูนย์การแพทย์ฮาดาซาสเมื่อปีพุทธศักราช 2542 จากความสนพระทัยการดำเนินงานแบบครบวงจร และครั้งนี้นับเป็นโอกาสอันมียิ่งอีกครั้งหนึ่งที่ได้ทอดพระเนตรความก้าวหน้าการดำเนินงานด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่เป็นอีกหนึ่งพระปณิธานที่ทรงมีพระประสงค์ในการนำองค์ความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้ในการดูแลด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และสาธารณสุขให้แก่ประชาชนและสร้างคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติ พร้อมกับทรงรับฟังการบรรยายสรุปการดำเนินงานของศูนย์การแพทย์ฮาดาซาสซึ่งเป็นศูนย์การแพทย์ชั้นนำของอิสราเอลในด้านการรักษา การค้นคว้าวิจัย รวมถึงการเรียนการสอนในฐานะโรงเรียนแพทย์ ร่วมกับมหาวิทยาลัยฮิบรูแห่งเยรูซาเล็ม โดยศาสตราจารย์อารอน โปปอฟสเตอร์ หัวหน้าสาขามะเร็งวิทยาและศูนย์ชาเลสเตอร์ สถาบันมะเร็งวิทยา บรรยายถึงการใช้รังสีอัลฟาเพื่อการรักษามะเร็งตับชั้นสูง โดยรังสีอัลฟานี้จะสามารถทำลายเซลล์มะเร็งและลดขนาดมะเร็งลงได้ โดยมีผลต่อเซลล์ข้างเคียงน้อยกว่า เพราะรังสีอัลฟาเป็นรังสีที่มีความรุนแรงน้อยกว่ารังสีชนิดอื่นๆ เช่น เบต้าและแกมมา ขณะที่ศาสตราจารย์อีไล พิคาสกิ หัวหน้าสาขาพยาธิวิทยาและโรคเรื้อรัง บรรยายเกี่ยวกับบทที่ซ้ำซ้อนของระบบภูมิคุ้มกันในมะเร็งท่อน้ำดี ทำให้มีความสามารถยับยั้งและต่อสู้กับมะเร็งท่อน้ำดีได้ ศาสตราจารย์มิชาโรเทม หัวหน้าศูนย์ภูมิคุ้มกันบำบัดสำหรับมะเร็ง และมะเร็งผิวหนัง บรรยายเกี่ยวกับวิธีการใช้เซลล์บำบัดในมะเร็งที่เป็นก้อน ซึ่งเป็นการนำทีเซลล์ระบบภูมิคุ้มกัน มาปรับปรุงการรักษามะเร็ง ให้มีประสิทธิภาพการรักษาได้ดียิ่งขึ้น ส่วนศาสตราจารย์ลิฟาส ซาฟาดิ ผู้อำนวยการศูนย์ระบบทางเดินอาหาร และโรคตับบรรยายถึงวิธีการใหม่ในการรักษามะเร็งตับ โดยการใช้ระบบภูมิคุ้มกัน สามารถทำลายเซลล์มะเร็งและยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีความสนพระทัยในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งด้วยวิธีใหม่ๆ เพื่อประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้เจ็บป่วยในประเทศไทยและมวลมนุษยชาติ โดยทรงเพียรพยายามสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับนานาชาติทั่วโลก รวมถึงทรงศึกษาดูงานการค้นคว้าทางการวิจัย วิชาการ และนวัตกรรมใหม่ๆ ของศูนย์การแพทย์ฮาดาซาสเพื่อยกระดับการรักษาผู้เจ็บป่วยจากโรคบางชนิดให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ศูนย์การแพทย์ฮาดาซาสก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 1934 โดยองค์การไซต์ออร์แกนิกสตรีแห่งอเมริกา ซึ่งศูนย์การแพทย์ฮาดาซาสมีชื่อเสียงระดับโลกในด้านการวิจัยในสาขาต่างๆ อาทิการรักษาโรคมะเร็งพันธุกรรมบำบัดและเซลล์บำบัด อีกทั้งยังเป็นที่ตั้งศูนย์ไซโคลตรอนในโรงพยาบาลเพียงแห่งเดียวของอิสราเอล ปัจจุบันมีนักวิจัยกว่า 300 คน รวมถึงนักศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาเอกอีกประมาณ 200 คน โดยเน้นไปยังการวิจัยต่อยอดเพื่อใช้รักษาได้ในชีวิตจริง ในปีคริสตศักราช 2021 ศูนย์การแพทย์ฮาดาซาสได้รับการจัดอันดับจากนิตยสาร Newsweek ให้เป็นหนึ่งใน Smart Hospital ที่ดีที่สุดในโลก และจัดให้เป็นศูนย์มะเร็งวิทยาและศูนย์หัวใจ เป็นหนึ่งในศูนย์การรักษาอันดับต้นของโลก ปัจจุบันมีแพทย์ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์รวมกว่า 3,800 คน บริการรักษาผู้ป่วยปีละกว่า 1 ล้านคน มีจำนวนเตียง 1,400 เตียง ห้องผ่าตัด 31 ห้อง โอกาสนี้ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานพระวโรกาสให้ผู้บริหารของศูนย์การแพทย์ฮาดาซาสเฝ้าถวายของที่ระลึก พร้อมกับทรงฉายพระรูปร่วมกับคณะผู้บริหารของศูนย์การแพทย์ฮาดาซาสด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน